ก็ขอบไว้ ใช่ไหมเอาไว้ไอ้นี่ของมันเอาไว้หาอาหารไงอาหารมันอยู่ในดินใช่ไหมแต่บางที่อ่ะมันก็ไม่มีอาหารเยอะเราก็ต้องไปเติมอาหารในดินให้มันใช่ไหมลูกเขาเรียกเติมปุ๋ยหรือเติมแร่ธาตุในดินใช่ไหมนอกนั้นมันก็กินไปมันก็แค้นเหมือนเราเลย มันก็ต้องกินน้ำด้วยเรากินน้ำไหมคะ กินน้ำไหมลูกปกติเรากินน้ำไหม กินใช่ไหมอิมอามโตนนกินน้ำไหมปกติโตนนกินน้ำไหมลูกนี่ใช่ไหมคะนี่1
ตอนนนอย่าแกะถุงมือ
1 1 1 4 1เลย1 4อันเลย1 4อันอ่ะหมายถึงดิน1ส่วนปุ๋ยมะพร้าว1ส่วน มูลสัตว์มูลสัตว์คืออะไร มูลคือขี้ของสัตว์อะไรก็ได้หนึ่งส่วนแล้วก็ปลากาใส่แกลบหนึ่งส่วนใช่ไหมใส่เท่ากันเลยเอามาผสมกันก็จะได้ดินสำหรับปลูกต้นไม้ได้ทั้งดิน ได้ทั้งปุ๋ย ได้ทั้งปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยคอกเนี้ยขี้งัวหรือขี้ของสัตว์เขาเรียกปุ๋ยคอกเนาะก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปในดิน เตรียมดินให้มันแบบว่า มีอาหารอยู่ในดิน พอไปปลูกต้นไม้ต้นไม้ก็จะได้กินอาหารในดินใช่ไหมคะในดินมีแร่ธาตุแร่ธาตุ เทเลย เทเลย ดินหนึ่งส่วน ดึงเอายืนขึ้นเลย ยืนช่วยกันยก
เออ
เก่งมากเอาหมดเลย หมดถุงเลย หมดถุงเลย เออ นั้นดินใช่ไหมลูก อันนี้เขาเรียกว่า แล้วมันก็มีเปลือกใช่ไหมคะแล้วก็เอาเปลือกข้างในเปลือกเนี่ยมาสับๆๆให้เป็นขุยมะพร้าวอย่างนี้นี่ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนป้าจะเทกองกะโดยประมาณให้เท่ากับกองอันนี้เนาะเอาขยับไปฝั่งนู้นก่อน หนึ่งส่วน เด็กเลยไม่ได้เพราะว่าต้องกะได้แล้วได้แล้วได้เคียงได้เคียงต่อไป ขี้วัวหนึ่งส่วน
ขี้งัว
อิมอาร์นี่อันนี้ขี้วัวมันจะให้อิมอาร์จะคุ้นชินใช่ไหมบ้านตามีเยอะใช่ไหมลูก
ไม่โดนออกก่อน
พี่ต้องออกก่อนขี้วัวหนึ่งส่วน หนึ่งส่วน
เป็นคือขี้เขียวๆใช่ไหม
แกก็คือเปลือกของข้าวเปลือกของข้าวที่เขาสีเอาเมล็ดข้าวออกไปหมดแล้วนี่แกลบนี่แกลบเปลือกของข้าวที่เขาสีใช่ไหมเม็ดข้าวออกไปหมดแล้วไปเป็นข้าวสารเม็ดขาวๆเห็นไหมลูกตอนแรกเขาปลูกข้าวใช่ไหมมันเป็นรวงๆแล้วเขาทำออกมาให้มันเป็นเมล็ดแล้วเอาไปสีเอาอะไรที่เหลือแต่เปลือกของข้าวสารเรียกข้าวเปลือกแกลบเอาออกมันออกก่อน
เยอะอย่างประกัน
คราวนี้ต้องเอาเดี๋ยวตอนเราจะยังอันนี้อะไร อันนี้อะไรลูก
มกของที่แม่ก่อน
ดินดินอันนี้
มันตอบว่าไง
ตัวอะไรลูก เปลือกของข้าวเรียกอะไรเอ่ย เปลือกของข้าวเรียกอะไร
เรียกอะไร
แก
เออ
เก่งมากอ่ะไปเอามาไปเอาจริงๆเราก็จะเอามือเนี่ยทุบก็ได้หรือเอาอุปกรณ์ก็ได้นี่อุปกรณ์ทำไอ้อุปกรณ์ถูกอ่ะ เราดินเข้าไปปลูกนี่เรามีอาหารมีปุ๋ยอยู่ข้างในมีตักตัวมีแกะความชื้น มีเป็นกระติก
ลองกันเนาะ
เอามาก่อนวางเอาจับอย่างนี้วาง
เออไปเลยไม่ได้เลย
เลย
แรง
ขยับให้มันแบบว่าให้มันแบบว่า
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ร้อน
ไม่กินนะ ไม่ซื้อแล้วก็จะได้ลองนะแยกกันแล้วก็เนี่ยเราก็จะตัวที่ลูกเพราะว่ามันของมีโฮมใช่ไหมต้องเราเลี้ยงตัวให้ตัว
ขึ้นมา
อย่างนี้อ๋อไม่ต้องเคลียร์ขนาดนั้นลูกแล้วก็ใส่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราใส่หยอดเมล็ดลงไปไม่ต้องลึกมากนะ ป้าเจาะให้เอาเด็กหยอดเมล็ดไหนเมล็ดอยู่ไหนไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่แบบนี้
นี่เม็ดแล้วก็หยอดอย่างนี้หนึ่งเม็ดเป็นหลุมอย่างนี้หยอดเป็นหลุมอย่างนี้
หยอดนี่ดูปากกาหยอดใส่หลุมหยอดใส่หลุมลูกหยอดใส่หลุม
อย่าใส่หลุมอย่างนี้
หยอดใส่หลุม
เอาต้นเอาแบมือเอาเมล็ด
หลุมละหนึ่งเม็ดพอ
อีกอันหนึ่งเม็ด
ปากกามาใส่ถูกหลุมหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
เอาตาม
ใส่หลุมลูกใส่หลุมพี่น้ำเห็นหลุมไหมนี่หลุมนี้ลูกใส่ตามหลุมเลยต้นใส่ตามหลุมเลยลูก เก่งมาก
แต่อาจจะไม่
หลุมละอันนะหลุมละเม็ดนะ
ใช่ใส่ไปเลย
นี่ลูก
เขาเรียกเมล็ดพันธุ์นะลูกอย่างนี้เขาเรียกเมล็ดพันธุ์วิธีปลูกด้วยกันเพาะเมล็ดพันธุ์
ต้องรดน้ำไหมปากกา
รดสิ เดี๋ยวป้าดูก็รู้หมดไหนไม่หมด หยดหมดแล้วเหรอ ตั้งอ่างไว้ให้หน่อยเนาะมันเหนียวเนาะ
เอาใส่ พี่น้ำเมล็ดอยู่นี่ลูก
พี่น้ำไปไหน
เนาะ
ให้มันขึ้นมาก่อนรอให้มันขึ้นก่อนนะลูก
ขึ้นอยู่แล้ว ในที่ร่มๆชื้นๆน่ะ จะได้ขึ้นเร็ว แต่ที่จะขึ้นก่อนก็คือต้นข้าวจะขึ้นมาก่อน
เอาเปลือกนี่เหรอ
เราก็จะคิดว่ามันคือแบบว่า
อันนี้ผักบุ้งนะไม่ใช่ข้าวนะถ้ารู้ว่าต้นข้าวเป็นยังไงไปดูเลยมันขึ้นที่ถอนทุกวันเลย
เดี๋ยวของอีน้ำแม่ยังไม่ได้ของอีน้ำดูอีน้ำใส่แบบว่า
มันจิ้มกับนิ้วเองเลย
เก่งมาก
พอแล้วลูกพอแล้วใช่ค่ะแล้วอะไรก็ต้องถอนออกทุกวัน
รดน้ำพี่น้ำรดน้ำครับ
เนี่ยนี่ตัวนนท์กำลังเรียนรู้ปลูกพืชเกษตรพอเพียงเลย
ตอนนั้นทั่วๆเลยลูก
ให้ทั่วเลยลูกเราให้ทั่วเลย
รดได้ทั่วๆตัวอื่นด้วยตอนนั้นรดตัวอื่นด้วย
มันจะชื้นเลย
หมดแล้ว
เอาไปเอามาอีกไหมอีกสัก
ได้
รดได้ทั่ว
นะครับนี่ยายดูมือยายนี่
นี่
นะครับ
ไปให้ทั่วเลย
เวียนอย่างนี้เลยลูกเวียน ยืนเลยยืน
น้ำลงไปเลย
ตายเลยลูกตายตาย
ตัวเล็กไง
ตาย
ๆใส่ด้วยตัวอื่นด้วยรดตัวอื่นด้วย
ใส่ตรงอื่นด้วยเหรอลูก
ให้ชุ่มไปเลยมันจะได้ชื้นนานๆมาตรงนี้เลยมามุมตรงนี้ยังไม่โดน เล่นน้ำแล้วไม่โดนมุม